สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ เนื่องจากใกล้จะถึงวันที่พระราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะคะ วันนี้แอดก็เลยจะมาบอกกล่าวให้ฟังว่า ดวงชะตาราศีที่จะดีขึ้นหลังราหูย้ายออกคืออะไรบ้าง แล้วก็ราศีไหนที่ไม่ดีบ้างนะคะ สำหรับดวงชะตาที่จะดีขึ้นหลังจากที่ราหูย้ายออกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ก็คือราศีเมษกับราศีตุลค่ะ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เมื่อราหูไปแล้ว ชาวราศีเมษจะเป็นดาวรุ่งมากๆ เพราะว่าเป็นดาวของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรที่คิดว่าจะเริ่มและไม่ได้เริ่มสักที มันติดขัดไปหมด มีอุปสรรคขัดขวางไปหมด หลัง สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วค่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีข่าวดีเข้ามา การงานจะโดดเด่น เงินทองไหลมาเทมาค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ จะดีในเรื่องงานนะคะ สำเร็จรุ่งโรจน์ รุ่งเรือง ขยับขยาย สิ่งใดที่ติดขัดคาราคาซัง ก็จะกลับมาราบรื่นสมหวัง ได้เงินสมปรารถนา ความรักดีมีความสุข กายใจดีขึ้น ถึงจะมีหนี้สินเพิ่ม แต่ก็ได้ทรัพย์สินเพิ่มด้วยเช่นกันค่ะ ความรักสมหวังและก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ส่วนราศีที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการโคจรย้ายของราหู มีอยู่สามราศีที่กระทบหนักที่สุดค่ะ นั่นก็คือราศีมีน ราศีกัน แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์และจิตใจ และปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกับชีวิต ซึ่งจะมีด้านลบมากกว่าด้านบวก การไปไหว้ขอพรจากเทพราหูจะช่วยทำให้ลดผลกระทบในเรื่องแย่ๆลงได้ และทั้งสามราศีนี้สามารถอธิษฐานขอพรในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ ทั้งเรื่องการงาน การเงินและก็โชคลาภค่ะ ราศีที่กระทบหนักสุดเลยก็คือราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนค่ะ หลังราหูย้ายจะส่งผลในเรื่องของปัญหาสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว หมั่นออกกำลังกาย และดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่เป็นประจำ อันนี้ไม่น่าห่วงค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคุ้มมาก ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ช่วงราหูเข้านี่ต้องระวังให้มากเลยนะคะ เจ็บป่วยได้ และสิ่งที่ต้องควรระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องการออกข้างนอก เวลากลางค่ำกลางคืนค่ะ และควรหลีกเลี่ยงอบายมุขทุกประเภทได้ ควรเลี่ยงนะคะ เพราะเมื่อราหูเข้า คุณจะกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายมาก หมดเนื้อหมดตัวได้ หลัง สิบเจ็ด ตุลานะคะ แนะนำให้ย้ายที่อยู่ ย้ายบ้าน แน่นอนบางคนทำไม่ได้ค่ะ จัดห้องนอนใหม่ก็ได้นะคะ ขยับตำแหน่งหรือว่าย้ายเตียงเพียงเล็กน้อย เพื่อแก้เคล็ดค่ะ มาดูในส่วนของราศีกันบ้างค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม คุณต้องระวังในทุกเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงพระราหูเข้าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบกับคุณโดยตรง แต่มักจะไปลงกับคนรอบตัว เช่น เรื่องของความรักหรือหุ้นส่วน มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง เจ็บป่วยหรือสูญเสีย หรือบางคนอาจจะเข้ามาในเรื่องของการงาน ได้ร่วมงานกับต่างชาติ ต่างภาษา เจอกับคนแปลกๆ ที่เราไม่เคยร่วมงานด้วยมาก่อน อาจจะพาให้หงุดหงิดอารมณ์เสียได้ และที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกคดีความการฟ้องร้องค่ะ เพราะดวงดาวอาจส่งผลในเรื่องนี้เข้ามาให้ต้องระวังค่ะ สุดท้ายเป็นราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ อาจจะมีเรื่องถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสี มีเรื่องให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ ชีวิตไม่ค่อยสมปรารถนานัก มีอุปสรรคติดขัดอยู่ตลอด บางทีเห็นอยู่ตรงหน้าแต่ยังคว้าไว้ไม่ได้เลย แต่ชาวพิจิกก็ยังคงมีเรื่องดีๆรออยู่เช่นกันนะคะ นั่นคือคุณจะได้รับข่าวดีในช่วงเดือนพฤศจิกายน และก็เดือนธันวาคมค่ะ แล้วก็ต้องเตือนในเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษด้วยนะคะ ระวังเรื่องของความเครียดค่ะ ส่วนราศีอื่นๆที่แอดไม่ได้กล่าวถึงนั้น หมายความว่าคุณไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าสามราศีนี้นะคะ สรุปแล้วราศีที่ดีหลังจากที่ราหูย้ายออกก็คือราศีเมษกับตุลค่ะ ส่วนราศีที่มีผลกระทบทางลบมากที่สุดก็คือมีน กัน แล้วก็พิจิกนะคะ ราศีอื่นๆ หากอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม กดเข้าไปดูในลิงก์ที่แอดลงไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้อ่านค่ะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ